สวัสดีค่ะ วันนี้ทวดกินอะไร
กินเลย
ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดแหนม
นะ
กับ
ส้มโอส้มโมแตงโม
แตงโม
กินแน่นี่บ่เบิด
แต่ตอนเย็นค่อยกินปลาเผาเนาะกินปะ กินปลาเผาไหม
กิน
ปลาเผา
แล้วตัวเลย
ฮะ
กินแล้วตัวเลยเนาะ
โอ้ย ทวดอะกินคนเดียวอันนี้บ้านหลังนี้ไม่กินปลา
ไม่กินปลา ไม่เจอ
ฮะ
ไม่เจอไม่กินปลา
เก่งนี่ไม่กินปลา เดี๋ยวเขาจะซื้อปลามาตอนเย็น
ดีเลยไม่กินปลา
มันคาว ไปแล้วนะจ๊ะ